สวัสดีครับผมมาทำรีวิวแต่เช้าฮะนี่ก็เข้าหน้าหนาวครับไม่ได้ไม่ค่อยมีฝนนะครับโอเคนะครับอันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่ลูกค้าฝากขายมาส่งมาเมื่อวานเนาะเดี๋ยวแกะให้ดูเป็นน่าจะเป็นปืนไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่ามันยังไงนะผมก็ต้องแกะดูก่อน ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับข้างในเป็นรุ่นอะไรแต่เห็นบอกว่าน่าจะเป็น แอล เอ เค นะครับ โอเคผมขอแกะก่อน เพราะว่ามันต้องแกะอย่างนี้มันไม่ออก โอเคนะครับ อ่าแกะตามนี้เนาะโอเคฮะ โอเคเดี๋ยวจะทดสอบดูนะครับผมว่าทำงานปกติหรือเปล่าส่วนใหญ่สินค้าฝากขายได้ต้องทำงานได้ปกติฮะ ถ้าไม่ทำงานก็ถือว่าไม่ผ่านครับเพราะจำหน่ายก็ต้องว่ากันไปอีกทีนะฮะ นะครับก่อน แกะก่อน บาง <laughs> ที มันติดหลายอย่าง ครับแกะให้ไว เช้าอากาศดีนะครับหน้าหนาว กล่องก็เป็นกล่องน่าจะเป็นของ ดับเบิล นะครับผม ดับเบิล จะกล่องประมาณนี้ฮะเป็นสินค้าที่ราคาไม่ไม่แพงฮะ เปิดมาเลยครับง่ายๆตามนี้เนาะปุ๊บปุ๊บอ่าโอ้โหเป็น เอ เค จริงโอ้มีแบตอะไรให้นะครับผม ก็ถือว่าไม่แพงนะคุ้มค่าแบตเตอรี่ฮะเนี่ยยาวแต่ไม่รู้มีไฟหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองทดสอบ อันนี้ก็ มัดหรือเปล่าเนี่ย มัดอยู่นะฮะ อืม ขอดู อนุญาตกันแกะอย่างนี้มัน กลัวจะเป็นรอยนะฮะ โอเคนะครับผม เป็นรอยเดี๋ยว อืม นี่กันนะ ครับ แกะกัน ปุ๊บนี่ฮะแกะด้านนี้มันจะดูปลอดภัยหน่อย โอเคนะครับผม อันนี้ก็ปลายนี้อาจจะทำแต่งอะไรประมาณเห็นเจ้าของบอกนะ เอาวางนี่กัน โอเคนะครับ ไม่ว่ากัน ก็ปลายนี้แต่งแบบนี้เนาะแล้วแต่นะ <laughs> แต่ก็ถือว่าสวยงามดีฮะ นะครับผมอันนี้ผมก็ แบตเตอรี่ นี่นะมีไฟหรือเปล่าผมลองดู นะฮะใส่แล้วกัน ก็ต้องใส่ให้ถูกนะฮะสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แต่ใส่ไม่ได้นี่ใส่ยาวเลยนะ นี่ใส่อย่างนี้นะฮะประมาณนี้ โอเคนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวลูกใส่กัน อันนี้ก็ที่ชาร์จด้วยนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับไปเล่นเราก็มีแถมลูกให้พร้อมนะฮะเนี่ยครับมี แต่งนะถือว่าคุ้มนะฮะจะต้องดูว่าทำงานปกติหรือเปล่า ราคาเดี๋ยวบอกราคาให้นะครับ นี่ก็สน ก็น่าสนใจนะครับส่วนสินค้าพร้อมเล่นนี่โห คือถือว่าไม่แพงนะ โอเคต้องรีบหน่อย
หนึ่งเจ็ดแปดสาม
โอเคครับสิ่งมันจะรวนๆนะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็ บอกไปแล้วฮะราคาก็อยู่เพียงอ่า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมก็มีพร้อมอ่ามีแบตแถมให้มีสายชาร์จมีลูกละไอ้เป้าสิบแผ่นนะฮะพร้อมส่งฟรีนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็วัดความแรงกันเนาะอ่า อ่าลูกสาวก็ไปนู่นอันนี้คือล็อกได้นะฮะทำงานได้ปกติหรือเปล่ายิง
เวลามัน
ลูกสาวก็อยู่ทางนู้นไม่ต้องกลัวนะเราไม่ได้เล็งโดนนะฮะ นี่เขาโอ้สามแปดเก้าจุดศูนย์ สามเก้าเก้าจุดจุดหนึ่งโอ้โหถือว่าแรงนะครับเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยสุดยอดสุดยอด อ่าผมยิงเป้าเลยนะครับผม โอ้โห แม่นนะเนี่ย โอ้โห นั่นด้วย คือลูกมันเลยไม่มีไม่เยอะนะครับลูกมันไม่ไม่พอ โอ้โหจริงๆมันต้องแบบนี้นะ นะก็ว่านะผมไม่ค่อยได้เล่น โอ้เยอะมากครับแสดงว่าเราใส่น้อยนะเมื่อกี้มันเลยไม่ขึ้นฮะอ่าขอโทษที ไม่ค่อยได้ทำ นะครับ อ่าไม่ขึ้นละ ผมต้องดังเยอะๆนะครับเพราะว่า
ต้องทำที่
อืม ลองดูก่อน <laughs> นี่แหละโอ้มาแล้วครับโอเคนะครับอ่า โอ้โห โอเคยิงฟูโต้นะครับผม ยิงเลยครับ โอ้โหสุดยอดต้องปั่นหน่อยโอเคครับสนใจทักมาครับเพียงสี่ ฝากขาย สี่พันห้าร้อย บาทนะครับก็มีทั้งแถมแบตแถมครบเลยนะครับที่ที่ชาร์จแล้วก็ลูกพันนัดแล้วก็เป้าสิบแผ่นพร้อมส่งฟรีครับโอเคนะครับผมไงสนใจทักมาที่ร้านบีกันพะเยานะครับสินค้าฝากขายคุณภาพดีเข้ามานะครับ